ละครสั้น FC เรื่องเจ้าสาวม.ปลาย ตอนที่1มาแล้วจ้า ชีวิตม.ปลายของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจะจบลงหลังจากที่เธอจะได้รู้ข่าว ว่าต่อไปนี้ เธอจะได้เป็นเจ้าสาว เธอจะรู้สึกยังไง และนี่ก็คือไข่มุก เธอเป็นเด็กม.ปลาย อีกหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้า เธอก็จะเรียนจบแล้ว ความฝันของเธออยากจะเป็นหมอ ตอนนี้เธอตั้งใจอ่านหนังสือและเตรียมตัวสอบมากๆ เฮ้ย อ่านหนังสือหนักมาทั้งเดือน วันนี้ได้เวลาปลดปล่อย คุณคะ ลูกจะอยู่หรือเปล่าคะเนี่ย
อยู่สิ ลูกเราไม่เคยเหลวไหล ไปไป เฮ้ย
อย่าถอนหายใจเลยค่ะคุณ เดี๋ยวฉันเรียกลูกเองค่ะ ไข่มุกจ้า ไข่มุก ไข่มุก เฮ้ย เสียงใครเนี่ย เพิ่งจะได้นอนตะกี้เอง พ่อกับแม่เหรอคะ พ่อกับแม่ มาทำไมนะ หรือว่ามีธุระ หรือว่าคิดถึงเรา ใช่แน่ๆ พ่อคะ แม่คะ หนูอยู่นี่ค่ะ ลมอะไรคะ หอบพ่อกับแม่ มาถึงนี่เชียว ไม่ได้เจอตั้งนาน คิดถึงจะแย่เลยค่ะ ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะคะ พ่อกับแม่ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย คุณก็บอกลูกไปสิ
คือว่าอย่างนี้จ้าไข่มุก พอดีพ่อกับแม่ทำธุรกิจแล้วมันเจ๊ง แม่กับพ่อไม่มีเงิน ก็เลยต้องให้หนู ไปแต่งงานนะจ๊ะ
หมายความว่า พ่อกับแม่ จะให้หนูแต่งงานล้างหนี้เหรอคะเนี่ย ทำไมล่ะคะพ่อกับแม่ บ้านเรารวยออกจะตายก็เอาเงินออกมาใช้หนี้สิคะ ก็บอกไปสิคุณ ว่าตอนนี้ก็ไม่เหลือสักบาท และบ้านหลังนี้เราก็จำเป็นจะต้องขาย แต่ว่าบ้านหลังนี้ พ่อกับแม่ยกให้หนูแล้วนะคะ วันเกิดปีที่แล้วเองนะคะ
มันจำเป็นจริงๆจ้ะลูก หลังสอบเสร็จ เตรียมตัวไว้นะลูกนะ พ่อกับแม่ไปละ โชคดีนะลูก
แล้วความฝันที่จะเป็นหมอของหนูล่ะคะแม่ แม่กับพ่อเนี่ย คุณคะ ฉันสงสารลูกจังเลยค่ะ เราไม่มีทางอื่นอีกแล้วเหรอคะเนี่ย
ถ้ามี ผมจะให้แต่งงานเหรอ เฮ้ย แต่ก็ยังว่าแล้วนะ ลูกเราแต่งงานไป ก็สบาย คุณไม่ต้องห่วงหรอกนะ
ไม่จริงใช่ปะ ไม่จริงใช่ไหม ไม่จริง ไหน ลองหยิกตัวเองทีสิ อุ๊ย เจ็บหน้า เรื่องจริงเหรอเนี่ย ฉัน จะได้เป็นเจ้าสาวม.ปลาย โอ้โห นี่มันพล็อตเรื่องการ์ตูนน้ำเน่าชัดๆ จะบ้าหรือไง แต่ในการ์ตูนที่ฉันอ่าน ส่วนใหญ่พระเอกโปรไฟล์ดีทั้งนั้น ทั้งหล่อ ทั้งรวย perfect <laughs> คิดแล้วก็ ก็คงจะดีแหละนะ เฮ้ย แล้วถ้าขาเป๋ หูหนวกตาบอดเป็นใบ้ล่ะ แก่อายุ60 ปี ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ย จะบ้าตาย แล้วความฝันของฉันล่ะ ที่จะไปเป็นหมอ คงจบแค่นี้สินะ เฮ้ย ทำยังไงดี จะบอกเรื่องนี้กับใคร ก็คงจะไม่ได้ แม่นะแม่ พ่อนะพ่อ ทำไมทำกับฉันแบบนี้ล่ะ ระหว่างนั้น สองสามีภรรยา ก็ได้ไปทำข้อตกลง เกี่ยวกับเรื่องของลูกสาว
เธอสองคน
แน่ใจแล้วเหรอ ที่จะยกลูกสาวมาเป็นเจ้าสาวของฉัน
แน่ใจแล้วครับ ผมตัดสินใจดีแล้ว เฮ้ย เงินก้อนมหาศาลขนาดนั้น ผมไม่มีทางจะหามาได้แน่ แต่ถ้าจะให้ผมเอาลูกสาวไปไว้กับเสี่ยโต ผมก็ยังทำใจไม่ได้ อย่างน้อยคุณกับผมก็เคยทำธุรกิจร่วมกันมา ผมหวังว่าคุณจะรักและดูแลลูกสาวของผม
คุณมั่นใจในตัวผมขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าอย่างนั้นคุณเอานี่ที่อยู่นี้ให้ลูกสาวของคุณ ถ้าลูกสาวของคุณเรียนจบ ให้เธอไปตามที่อยู่นี้ก็แล้วกันนะ แล้วคุณจะไม่แต่งงานกับลูกสาวของฉันหรอคะ
แต่งน่ะ ผมแต่งแน่ แต่ไม่ใช่เวลานี้ เพราะฉะนั้นเอาที่อยู่นี้ให้เธอ และให้เธออยู่ที่นั่นไปก่อน
แต่ว่าถ้าอย่างนั้นลูกสาวเรา
หรือว่าคุณสองคน จะเอายกให้เสี่ยโตก็ได้นะ ผมไม่ขัดข้อง
ไม่ค่ะ ฉันจะยกให้คุณค่ะ สองสามีภรรยาทำธุรกิจแล้วเกิดล้มละลายขึ้นมา เจ้าหนี้ก็คือเสี่ยโตนั่นเอง เสี่ยโตมีข้อเสนอว่าให้ยกลูกสาวให้เขา แล้วหนี้สินจะหมด แต่ทั้งคู่รู้ว่าเสี่ยโตมีนิสัยอย่างไร เขาจึงไม่ยกลูกสาวให้ แต่กลับไปยกให้กับคุณพีม ซึ่งเป็นคู่ค้าร่วมธุรกิจกันมาหลายปี เขาเป็นคนดี
เฮ้ย เราไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนะ ทางนี้แหละ ดีที่สุดสำหรับลูกเรา เพราะคุณพีม เธอเป็นสุภาพบุรุษ
ใช่ค่ะคุณ ให้ลูกสาวเราแต่งงานไปซะ เสี่ยโตก็จะทำอะไรไม่ได้ วิธีนี้ดีที่สุดแล้วค่ะ
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ ไปะ เรากลับบ้านกันดีกว่า
วันนี้เป็นวันสอบวันสุดท้าย ทุกคนต่างรู้สึกตื่นเต้นและดีใจมาก ที่ต่อไปจะได้เข้ามหาลัยกันหมดแล้ว ฮะ ไม่เสียแรง ที่อ่านหนังสือมาเป็นเดือนๆ ออกหมดเลยสินะ
อ่ะ เด็กๆ สอบกันเสร็จแล้ว ครูหวังว่าต่อไปนี้พวกเธอจะเป็นผู้ใหญ่กันขึ้นนะ ใครอยากเรียนอะไร อยากเข้ามหาลัยไหน ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะ
โห พวกเราคงคิดถึงกันน่าดูเลยนะ
นั่นน่ะสิ คิดถึงเพื่อนจะแย่ จริงๆก็ไม่อยากจบเลยนะ
เป็นอะไรไปน่ะ หน้าตา ดูไม่ค่อยสดชื่นเลยนะ ไข่มุก เราจะกล้าบอกกับนางฟ้าดีหรือเปล่านะ แต่ยังไง เธอก็คือเพื่อนสนิทของเรานี่นา ไหนๆก็ไหนๆละ แล้วก็คงจะไม่ได้เจอกันอีก อ้าว ไข่มุก เธอเป็นอะไรน่ะ ไม่เห็นตอบฉันเลย หน้าตาเครียดๆ เป็นอะไรหรือเปล่า คือว่า ฉันจะต้องแต่งงานนะสินางฟ้า ฉันจะไม่ได้เรียนต่อ มหาวิทยาลัยแล้ว พูดเล่นหรือเปล่า แต่งงานเหรอ จริงสิ เธอเพิ่งจบม.ปลายเองนะ พอดีมีปัญหานิดหน่อยน่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าจะต้องทำยังไง พ่อกับแม่บอกมา ฉันก็ต้องทำตามน่ะ พรุ่งนี้แล้วเหรอ ที่เราจะต้องไป เฮ้ย คืนนี้จะนอนหลับไหมเนี่ย เรื่องราวของไข่มุกจะเป็นยังไงต่อไป ฝากติดตามในเจ้าสาวม.ปลาย EP ที่ 2 นะคะ ถ้าชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย